คนที่ทำช่อง YouTube ใหม่นี่ ควรที่จะทำยังไงพี่ถึงจะให้มีคนติดตาม
ก็ทำ YouTube ให้คนติดตาม ทำไปเรื่อยก็ลงคลิปอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วก็คนก็จะเข้ามาติดตามแล้วก็ถึงจะผ่านที่ว่า กดเขาครับ
ครับ
กด YouTube ครับ
ครับก็คือขยันลงคลิปใช่ไหมฮะ
ขยันลงคลิปเรื่อยๆครับผม
อ๋อ
แล้วก็ฝากติดตามช่อง ดอกดินดอกฟ้าปากกาเปยครับผม
ครับ
ดอกดินเนาะ
ดอกป่าประกาศเลย
ดอกป่าปากกาเปยโอ้โหผมจำผิดตลอดเลย
<laughs> เนี่ยพี่บ่าว <laughs> พี่บ่าวอีสานก็ฝากพี่น้องนะครับฝากติดตามช่องของผมด้วยเป็นช่องใหม่นะฮะช่องดอกป่าปากกาเปรย
ครับผม ก็ฝากติดตาม FC ที่ช่องผมที่ฝากติดตามท่านด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่เนาะ
ครับผมครับ ครับ
เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรมส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดิน สู่ความเจริญอันยั่งยื
โอ้นี่เป็นสวนน้อง
เป็นผืนเดียวกันครับเป็นที่นา ของ สวนพ่อนะครับผมเป็นที่นาพ่อนั่นแหละแบ่งกันครับ
ครับ
เป็นน้องเอาปลูกไผ่อะไรผมจะมาตัดไผ่ด้วยครับ
อ๋อวันนี้พี่จะมาตัดไผ่นะครับวันนี้เราอยู่กันกับพี่บ่าวอีสานบ้านนานะครับพี่น้องเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนะครับผม
ครับผม ครับครับเชิญฝาก ลงช่อง ของท่านด้วยครับผม
ดอกป่ากับเลย
ดอกกาปากกาเบยครับผม
นะครับวันนี้เราตามติดชีวิตยูทูบเบอร์นะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยชีวิตยูทูบเบอร์เขาทำอะไรบ้าง
ครับผม ลูกทุ่งน้อยครับโดนจระบีครับผม จระบีไอ้ใบมะพร้าวมันรถไมคโครมัน
<laughs>
โดนครับไปขอให้ปลูกครับ
อ๋อครับตอนนี้ของพี่นี่คนติดตามนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะ400,000กว่าเนี่ยถือว่าเยอะมากทำ
ที่จะพาไปชมครับ 400,000 กว่าครับ
YouTube มากี่ปีครับ
ผมทำมาปี56ครับ
ปี56
56 57 58 59
อืม
60 61 62 63 64ประมาณ7-8
ครับ
ปีได้ครับ
อู้แล้ว มันมีเทคนิคอะไรพี่ที่ทำให้มีคนติดตามมากขนาดนี้
ก็เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เราก็ทำไปเรื่อยๆครับผมลงคลิปทุกวันอัพคลิปทุกวันแล้วลง2-3คลิปครับ แล้วก็เผื่อโดนมีต้องมีบางคลิปต้องโดนท่านผู้ชมครับเกิดอยู่ๆก็มีคนเข้ามาดูแบบเป็นล้านวิวอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
<chuckles>
โอ้โฮก็คือขยันขยันลงคลิป
ครับผม ใช่ครับ
ให้สม่ำเสมอ
ใช่ครับอย่างคลิปเห็ดคลิปอะไรอย่างงี้ครับคนดูดีเขาชอบดูเห็ดวิธีการเพาะเห็ดอะไรงี้
ครับ อ๋อ ครับ
อย่างท่านช่องปากกาเปยครับ
ครับ
ดอกดินปากกาเปยดอกฟ้า
ดอกปาบครับเลย
ดอกปลาปากกาเปยครับก็ทำอะไรงี้ครับนี่เขาก็ทำเพาะเห็ดอย่างเช่นเห็ดล่าเชื้ออะไรงี้ครับทำเห็ดเห็ดโคนเห็ดอะไรนี่คนจะชอบวิธีการดูอะไรงี้ครับการสาธิตครับ
ครับ อื มอืม
เหมือนที่ท่านหัวหน้าดุลท่านเอาลงช่องครับผมผู้คนดูเป็นล้าน
ครับ อ๋อทำไมพี่ถึงเลือกทำคลิปเกี่ยวกับบ้านนาลูกทุ่งอะพี่
2-3 ล้าน ก็มันก็วิถีชีวิตแต่ก่อนเขาเป็นลูกชาวนาเนาะครับเนาะก็เกิดมาก็อยู่กับท้องไร่ท้องนาอยู่กับวัวกับควายเลยครับ
ครับ
แล้วก็อยู่กับทุ่งนาเลยครับผมก็เห็นธรรมชาติอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็ป่าไม้แต่ก่อนป่าไม้เยอะครับแต่ก่อนนี่ต้นสนต้นอะไรเต็มเลยครับนี่
อืมครับ ครับอืม
ป่าสนนะครับผม
ครับอุ๊ยแล้วไอ้พี่บอกได้ไหมว่ารายได้สูงสุดเนี่ยเคยได้เท่าไรต่อเดือน
เคยได้สูงสุดเลยนะครับเคยได้ที่เคยทำมาเลยสูงสุด140,000ครับ
ต่อเดือนใช่ไหมครับ
140,000
โอ้โฮมัน
130,000 140,000นี่ครับเคยได้
โอ้เป็นรายได้ที่พอแต่หลายท่านเขาอยากขึ้นเป็นยูทูบเบอร์
สามารถดาวน์รถ สามารถดาวน์รถ ดาวน์รถยนต์ได้เลยซื้อบิ๊กไบค์ได้คันหนึ่งแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนช่วงโควิดยังไม่มาครับ
อืม ครับ
แต่โควิดมามันก็แย่หมดเลยครับเนาะแต่ช่องอื่นเขาดังช่องไหนก็สวนกระแสครับอย่าง
อืม ครับ
บ่าวนิวเขากระแสเขาไปได้ไกล <chuckles>
อืมนะครับโอ้เดี๋ยว
เขาแรงครับเขามีเพจเขาเปิดเพจเปิดอะไรแต่ผมพาไปชมได้ไหมครับป่าไผ่
ไปเดี๋ยววันนี้พี่
ครับผมเดี๋ยวเอากระเป๋าไปด้วย
จะพามาทำอะไรด้วยนะ
ผมจะไปตัดไผ่ครับผมจะตัดไผ่ไว้ผมจะทำเป็นบ่อดินครับผมผมจะเลี้ยง
อืม
ผมจะทำเอาน้ำไว้เก็บไว้ใช้ครับผม
ครับ
ครับผมจะเอามีด
เนี่ยนะครับชีวิตลูกทุ่งจริงๆนะครับบ่าวอีสานบ้านนาพี่น้องนะครับซึ่งไปถ่ายทำหลายคลิปมากนะครับเป็นหลายๆพันคลิปเลยนะครับถ่ายทำหลายท่านก็คงจะรู้จักนะ
นี่ครับ เอามีดไปให้เรา ครับ เป็นประมาณ1,000 2,000 3,000คลิปครับผม
โอ้เป็น 2-3,000 คลิปนะครับ
ครับผมทำมานานแล้วครับแต่ก่อนผมลงไม่ค่อยเยอะพอผมลงวันละ2-3คลิปแต่ทุกวันนี้ผมลงไม่ค่อยเยอะเพราะว่า
อืม ครับ
อย่างว่าแหละครับผมก็ลงเรื่อยๆนะครับคนไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับผม
ครับ ครับ
ครับก็เลยก็มาสวนน้องมาเอาไผ่ครับ
อืม
พอดีมาตัดไผ่ตัดอะไร
ก็หลายคนก็ต้องได้แนวทางจากที่พี่ไปถ่ายทอดมาเนาะผมว่าแล้วหลายคนก็ดูคลิปพี่เนี่ยถึงได้มาเริ่มทำสวนทำนู่นทำนี่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ มาทำใช่ครับผมบางคนก็ปลูกทุเรียนเนาะงี้ครับเนาะ
เออ ครับ
คนก็ลงทุเรียนแล้วก็หลายอย่างครับผม
อืม
นี่ก็เป็นห้องน้ำครับแล้วก็
อันนี้ไม่ใช่สวนพี่ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อสวนวัช้รกรสกิจ
โอ วัชรกรสร้อยจิต
รถไถจอดอยู่ครับรถไถใหญ่
โอ้นี่ก็เป็นต้นไม้แดง
ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้อันนี้ปลูกมาหลายปีเหมือนกันนี่ก็เลี้ยงอึ่งเลี้ยงอะไรเต็มเลยนี่
อืม อ๋อ
มีอึ่งมีกบมีหอยครับไม่ให้นกมันเข้าแต่นกกระปูดมันก็จะแอบกิน
มีเลี้ยง โอ้ไม้แดงนี่กี่ปีแล้วพี่
ไม้แดงนี่น่าจะไม่ต่ำกว่า5 ปีครับผม
โอ้ ได้ร่มมงได้เงาหมดเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
5ปีนี่มีร่มเงาหมดเลย
ไรร่ม ครับผม นี่ครับบ่าว วัชรกรครับผมก็ นอนพักผ่อนครับผมตรงนี้แถว
อ๋อ
ปรับพื้นที่ครับแล้วก็ช่องครับ ครับขออนุญาตอันนี้ช่อง
เนี่ยบุกสวนของยูทูบเบอร์เลยนะเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับผมขออนุญาตช่อง
เนี่ยหลายท่านรู้จักเลยนะครับเนี่ยเคยเห็นค่าตาในช่อง YouTube
วัชรกร รอดีเลยครับ
นะครับปวดตาเนี่ยโอ้โหเนี่ยลูกทุ่งจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ยูทูบเบอร์สองท่านเนี่ยกำลังพักผ่อนอยู่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สุดยอดเลยไอ้
เชื่อมเหล็กครับผม
โอ้ยบรรยากาศไหม
ปวดตาแห้ง
โอ้จักปีแล้วนี่ปลานี่
เชื่อมเหล็ก
ปลานี่3 ปี4 ปีครับ
โอ
ทำไมไม่ใส่
้ย 3-4 ปีได้ห่มหมดแล้ว
เชื่อมเหล็กทำไมไม่ใส่อะไรครับทำไมไม่ใส่อะไรครับ
โอ้ยเนี่ยครับ
พอดีมันไม่มีหน้ากาก
ทำไมไม่ใส่ครับ
เนี่ยนะครับลูกชายผมชอบดูมากเลยนะครับทำซีรีส์อยู่เรื่องนึงเนาะจำได้อยู่เนี่ยนะครับ
เป็นตาดำก็ได้
แน่บ่เห็นหยังนะครับเหลื่อมหมดเลย
โอ้ นี่ก็เป็นเนี่ยชีวิตยูทูบเบอร์ก็ปกติก็มาอยู่ไร่อยู่
โอ้ บ่หัวตาแดงเลย
เชื่อมค้างขาด
สวน
เชื่อมตอนไหน
ครับ
ของเสา
โอ้ว่าแล้วก็ต้นไม้ก็มันก็ต้องใช้ทุนเยอะเนาะ
ครับ
โอ้ก็ต้องใช้เงินทุนเยอะเหมือนกันเลย
พื้นที่เขาตรงนี้กี่ไร่นะครับพี่
มา20 ไร่ครับประมาณ 20ยาวจากนี้ไปถึงห้วย
อู้
ของเขาหมดเลยครับ
อืม ครับ
ของเขาเยอะครับ
<laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกถ่าย คลิปนี่ก็จะอยู่อย่างนี้ครับ
โอ้ ใช่ครับผมก็ไม่ได้ออกถ่ายก็จะอยู่อย่างนี้ครับอยู่ตามสวน
อ๋อ
พี่สวนน้องนี่แหละครับอยู่กับสวนอยู่กับนาพ่ออยู่กับสวนตัวเองนี่แหละ
ครับ
ครับก็อยู่
แล้ว เราไปเห็นหลายๆที่มามันก็เหมือนกับเราได้เพิ่มไอเดียความคิด
ใช่ครับผม
ต่างๆเนาะ
นี่ครับต้นไม้ครับดูกำลังขึ้น
เนี่ยนะฮะ
ถ้าขึ้นนี่ก็จะเป็นป่าเล็กๆเนาะ
โอ้นะฮะความร่มเย็นก็จะมาก่อนเลยความร่มเงา
แต่น้ำมันจะท่วมตรงนี้แหละน้ำขัง ต้นตะเคียนทองต้นยางนาครับเนี่ย
อืม ครับ
ดูครับโอ้ น้ำมันจะท่วม
โอ้โหเนี่ยนะครับ
ทำไงไม่ให้น้ำมันท่วมเนาะ
ครับ
ทำเลย นี่ก็เป็นป่าเล็กๆเลย
ใช่ข้างล่างก็ปลูกเป็นป่าเลยเนาะปลูกเป็นแปลงยางนาเลยนะครับเพราะว่าโซนน้ำนี่ก็จะเล่นเป็นยางนาเนาะ
ครับผม ใช่ครับมัน
อ๋อ
นาไปต่ำๆได้นะ
เนี่ยผมเคยดูคลิปเนี่ยพี่ที่แกมาขุดไผ่ตอนนั้นนะผมจำได้เลย
อ๋อ
ที่มาขุดไผ่ขายเง่าอ่ะขุดไผ่เง่าขายน่ะ
สวนไผ่ ใช่ครับ อ๋อจำได้แล้ว
แล้วก็บอกว่ามือบวมเลยอ่ะแบบมันยากขุดไผ่
อ๋อจำได้เลยป่ะครับ
ใช่ใช่ผมเคยดูอยู่
อ๋อนาน นานแล้วมั้งครับ
ใช่นานแล้วครับผมดูตอนนั้นเนี่ยที่แกมาขุดไผ่เนี่ยแหละ
แต่ไม่ได้มาสัมผัสของจริงเนาะ
ไม่เคยมาครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะน้ำมันเยอะมากเลยนะ
อ๋อ อ๋อน้ำในน้องน้ำในร่องครับ
แล้วก็บอกว่าขุดไผ่เนี่ยโอ้กว่าจะได้ไม่ธรรมดานี่มือจนแบบบ้วมชาเนี่ยผมดูคลิปอยู่
โอ ครับผมแต่นี่เขาร่องใหม่นะครับนี่เขาทำใหม่จะทำเป็น
นะครับ ครับครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับสวนผสมผสานครับนานาสวนผสม
อืม ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในป่าไผ่เนาะพี่เนาะ
ครับผมครับครับผมต้นอยู่ทั้งขานะ
ครับ
หายหมดเลยนี่
อ๋อเมื่อก่อนเป็นป่าต้นสนเหรอ
แต่ก่อนเป็นป่าสนนะป่าสนเนี่ยป่าสนเต็มเลยนี่
อ๋อ
มองไปนี่ต้นสนเลยแต่ก่อน ทุกวันนี้เป็นยังไงไม่รู้ดูสภาพครับ
ทีนี้เขาเอาออกหมดเนาะ
เขาออกทำนาครับผมแล้วก็มันก็ตายด้วยครับทำเป็นนาครับคันนาปั้นแช่น้ำมันก็ตายต้นสนครับ
ไม่ได้อนุรักษ์ ไม่ได้อนุรักษ์ไว้ เออ
นี่ครับดูครับนี่โอ้นี่
ครับ
ผมก็จะมาเอาไผ่
เพราะว่าไอ
มาตัดดู ครับตัวที่มันล้มๆครับ
การทำเกษตรที่เปลี่ยนไปเป็นเชิงเดี่ยวในการทำนาอย่างเดียวก็เลยไปโละต้นไม้ใหญ่ออกหมดเนาะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมจะลองกิ่งนี้ครับผมเนี่ย
ครับผมไปเลย
ผมจะลองเอาดูสักอัน มันก็ใช้ได้เนาะแต่ตัดเอาเนาะ
ครับ
เอาตัวที่มันล้มผมต้องใช้เยอะนะนี่นะใช้ไฟเยอะอยู่
อืมทีนี้พี่จะไปทำเป็นแปลงอะไรนะพี่
เพราะว่าผมจะทำเป็น บ่อพลาสติกครับผมผมจะสั่งพลาสติกเขา
อ๋อ ครับ
นิดหน่อยครับคือผมไม่รู้ ยังไม่ได้หรอกครับ เลยเอาไม้ไผ่มาก่อนครับผมก็เลยต้องตัดไว้
อืม อืมนี่นะครับพี่น้องเนี่ย
นี่ครับผมก็อยู่แบบลูกทุ่งผมจะทำ
ชีวิตของบ่าวอีสานบ้านนานะครับซึ่งมีผู้ติดตามเนี่ย 400,000กว่าเลยนะพี่น้องเนี่ย
ไม่รู้ผมจะเลี้ยงอะไร
ใช้ชีวิตแบบลูกทุ่งนะครับเนี่ย
ไม่รู้ผมจะทำอะไรก่อน หลังดี ผมก็ให้มันเกินไปหน่อยเนาะ
ครับ
มันเล็กไป มันก็จะมีใหญ่ๆเล็กปนกันนั่นแหละเนาะ
ครับ คนที่ทำช่อง YouTube ใหม่นี่ ควรที่จะทำยังไงพี่ถึงจะให้มีคนติดตาม
ก็ทำ YouTube ให้คนติดตาม ทำไปเรื่อยก็ลง คลิปอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วก็คนก็จะเข้ามาติดตามแล้วก็ถึงจะผ่านที่ว่า กดเขาครับ
ครับ
กด YouTube ครับ
ครับก็คือขยันลงคลิปใช่ไหมฮะ
ขยันลงคลิปเรื่อยๆครับผม
อ๋อ
แล้วก็ฝากติดตามช่อง ดอกดินดอกฟ้าปากกาเปยครับผม
ครับ
ดอกดินเนาะ
ดอกป่าประกาศเลย
ดอกป่าปากกาเปยโอ้โหผมจำผิดตลอดเลย
<laughs> เนี่ยพี่บ่าว <laughs> พี่บ่าวอีสานก็ฝากพี่น้องนะครับฝากติดตามช่องของผมด้วยเป็นช่องใหม่นะฮะช่องดอกป่าปากกาเปรย
ครับผม ก็ฝากติดตาม FC ที่ช่องผมที่ฝากติดตามท่านด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่เนาะ
ครับผมครับ ครับลงคลิปบ้านลงอะไรด้วยก็ดี
นะครับ เออครับครับ
ลงกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเห็นพี่บ่าวอีสานไปถ่ายคนดูเยอะนะเกี่ยวกับคลิปกระท่อมคลิปบ้านคลิปอะไรเงี้ย
คลิปกระท่อม เพราะว่าเขาจะไปทำกระท่อมที่พักเล็กๆเลย
ครับนั่นแหละอืม
ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับเหนื่อย แต่ว่าถ้ามีลมมีอะไรก็ทีดีเนาะ
ครับ
มีลมมีอะไรมันก็โอเคอยู่ ผมก็ ผมจะเอายาวถึงขนาดนี้ครับ
ครับ
เผื่อไว้ด้วยครับ
อันนี้พี่เวลาพี่เอาไป สวนพี่ก็ลากไปเลยใช่ไหมมันก็ไม่ได้ไกลกัน
ผมจะเอารถเข็นครับรถเข็นอยู่ กุญแจล็อกไว้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาไปได้ไหม
อืม
ผมจะ
แล้วมันเป็นยังไงพี่ชีวิตที่มาอยู่แบบอย่างเงี้ยมันมีความสุขไหม
มันก็มีความสุขไหมครับ มันก็เพลิดเพลินดีครับมันได้ฟังเสียง ธรรมชาติเสียงนกเสียงอะไรครับมันสงบมันทำให้เรา ผ่อนคลายครับผมคลายเครียดครับ
ครับ
ทำให้เรา
อืม
สดชื่นครับผม
อ๋อแล้วบางเวลาออกเดินถ่ายคลิปนี่ก็พี่ก็ใช้มอไซค์
ก็ใช้มอเตอร์ไซค์บ้างรถ
รถยนต์บ้าง
ยนต์บ้างอะไรบ้างครับผม
อืมแล้วการไปถ่ายแต่ละที่นี่เราต้องขออนุญาตเจ้าของที่เขาก่อนไหมพี่มีหลักการทำไงเทคนิค
ก็มีขอด้วยครับถ้าไปเจอเจ้าของเขาก็เข้าไปเลยครับเข้าไปแนะนำตัวครับแล้วก็ขอทำเลยครับ
อ๋อ
ทีก็ ถ้าไม่เจอก็ ไม่ถ่ายครับผม
ครับครับอันดับแรกก็คือถ้าเจอเจ้าของเขาเราแนะนำตัวก่อน
ครับผมเว้นแต่ว่าผ่านขับรถผ่านไปแล้วอยู่ข้างทางเห็นที่สวย
ครับ
ไม่ได้มีล้อรั้วกรอบชิดก็เลยดูคนป่านะครับ
ครับ
ดูพอเป็นพิธีครับ
อืม
ครับผมถ้ามันอดดูไม่ได้ก็ ต้องดูครับ เนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างห่างไม่มีรั้วไม่มีล้อเขาทำไว้โชว์เนาะ
ครับ อืม ครับ
เหมือนกับว่าเขายินดีต้อนรับนะบางสวนเขาเปิดนะครับ
ครับ
ส่วนมากสุดถ้าเป็นอย่างนั้นสวนเขาเปิดเขา ต้อนรับเขาให้เราเข้าชมได้
อืมเราก็สามารถที่จะถ่ายได้
แต่มันมีสวนที่เปิดเขาไม่หวงไม่ห้ามเนาะ
ครับ
แต่มันมีสวนที่มีหวงเขาห้ามก็ธรรมดาเนาะ
ครับ
มันแต่ละที่ไม่เหมือนกันครับ ต้นไม้โอ้ยเอาออกก่อนเถอะ